เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Good Doctor ซีซั่นที่ 1 EP ที่ 3 นะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีคนไข้อยู่เคสหนึ่งเขาต้องการปลูกถ่ายอวัยวะใหม่อวัยวะที่ว่าก็คือตับแล้วตอนนี้ทางโรงพยาบาลพวกเขาก็เพิ่งได้รับข่าวมาว่าตอนนี้มีตับถูกส่งมาสำหรับคนไข้คนนี้แล้วและถ้าเราได้ตับมาจากคนอื่นเราจะมีเวลาปลูกถ่ายแค่8ชั่วโมงดร.นิวเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ชอนกับแคร์ทั้งสองคนไปเอาตับมาที่โรงพยาบาลนี้แล้วอย่าลืมตรวจเช็คความสมบูรณ์ของตับด้วยส่วนทางด้านด็อกเตอร์เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมคนไข้มาให้พร้อมสำหรับการผ่าตัดจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานส่วนชอนกับแคร์ทั้งสองคนก็ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ถ้านั่งฮอไปน่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ15นาทีแล้วตอนที่นั่งฮอแคร์ก็พยายามชวนชอนคุยแต่ชอนก็ไม่ยอมตอบอะไรเธอเลยเขาก็เอาแต่มองใบพัดเครื่องบินแล้วก็วิเคราะห์โครงสร้างของมันเธอก็คิดว่าการคุยกับชอนเนี่ยยากมากไม่รู้จะหาทางชวนคุยยังไงละส่วนทางด้านหมอจาเลตเขาก็มาดูอาการคนไข้ที่ต้องได้รับการผ่าตัดเขาก็สอบถามประวัติเบื้องต้นว่าในช่วง6เดือนที่ผ่านมาคนไข้ได้มีการดื่มแอลกอฮอล์บ้างหรือเปล่าคนไข้คนนี้มีชื่อว่าชักเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ดื่มอะไรเลยที่เหลือก็แค่ต้องส่งค่าต่างๆไปตรวจสอบในแลบอีกทีหนึ่งส่วนทางด้านชอนกับแคร์ทั้งสองคนก็มาถึงโรงพยาบาลที่ว่าแต่พอมาถึงแคร์ก็แปลกใจอย่างหนึ่งปกติขั้นตอนการรับตับมันต้องให้ตับอยู่ในตัวคนไข้ก่อนไม่ใช่เหรอแล้วพอพวกเรามาถึงจะค่อยผ่าตัดตับออกมาแคร์ก็ถามว่าแล้วนี่เอาตับออกมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยหมอคนนี้บอกว่าประมาณ3ชั่วโมงได้พวกเราเอาใส่กล่องเก็บความเย็นให้เรียบร้อยแล้วอุณหภูมิในการเก็บอวัยวะมันก็ห้ามต่ำกว่า 3.8 องศาแล้วก็ควรไม่สูงกว่า 8.3 องศาชอนเขาก็แกะกล่องแล้วก็เอาตับมาตรวจสอบดูดูเหมือนว่าเขาจะสงสัยอะไรบางอย่างแต่แคร์บอกว่าผลเอ็กซเรย์เนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติเลยพวกเรารีบเซ็นแล้วก็รีบกลับไปที่โรงพยาบาลดีกว่าตอนนี้เราเสียเวลาฟรีไป3ชั่วโมงแล้วแล้วก่อนที่ทั้งสองคนจะกลับแคร์ก็โทรศัพท์หาดร.การ์ดแมนเธอมีเรื่องข้องใจอยู่อย่างหนึ่งคือตอนที่แคร์พยายามชวนชอนคุยแต่เขาไม่ยอมคุยกับเธอเลยตอนอยู่โรงพยาบาลชอนยังคุยกับเธอบ้างดร.การ์ดแมนบอกว่าตอนที่ชอนอยู่โรงพยาบาลเขารู้ตัวเองว่าควรต้องทำตัวยังไงแต่พอตอนไหนก็ตามที่เขาออกมาด้านนอกทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปทั้งหมดสภาพแวดล้อมใหม่สิ่งเร้าใหม่ของใหม่ๆชอนจะสนใจของพวกนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องพยายามหรอกเพื่อที่จะรู้ว่าชอนเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้แค่ปล่อยให้เขาคิดไปตามที่เขาอยากคิดก็พอแต่มันก็พอมีวิธีที่จะคุยกับชอนได้อยู่แต่คุณต้องหาทางเอาเองเอาเป็นว่าตอนนี้รีบกลับมาที่โรงพยาบาลดีกว่าตอนนี้อายุขัยของตับเหลือเวลาอยู่แค่4ชั่วโมง45นาทีส่วนแคร์เธอก็พยายามชวนชอนคุยเรื่อยๆ แต่ชอนเขาไม่ยอมตอบอะไรเลยแต่พอชอนมองไปที่เครื่องบินเขาบอกว่าตอนนี้เราไปไหนไม่ได้งงเอ็งพูดเรื่องอะไรเนี่ยตอนมาเรายังมาได้อยู่เลยแล้วทำไมตอนกลับเราจะกลับไปไม่ได้ใช่ตอนนี้เราไปจากที่นี่ไม่ได้นี่คุณกลัวเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ยคุยไปคุยมาคนขับฮอก็เดินมาบอกว่าตอนนี้พวกเราไปไหนไม่ได้เอ้าซะงั้นคนขับเครื่องบินบอกว่าตอนนี้ยังขับออกไปไม่ได้เพราะว่าลมพัดแรงมากเขากลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุโอเคงั้นเราก็ต้องนั่งอย่างอื่นไปแทนทั้งคู่ก็เลยมาติดต่อโอเปอเรเตอร์ของโรงพยาบาลนี้ตอนแรกก็กะว่า จะให้รถ ambulance ของโรงพยาบาลนี้ไปส่งแต่ว่าไม่มีคันไหนว่างเลยแคร์ก็เลยบอกว่างั้นติดต่อตำรวจให้หน่อยให้รถตำรวจไปส่งแทนก็ได้จากนั้นทั้งคู่ก็มานั่งรอรถตำรวจระหว่างที่รอแคร์ก็ถามชอนว่านี่ชอนรู้เรื่องสภาพอากาศได้ไงรู้ว่ามันเป็นความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของชอนชอนก็ไม่ยอมตอบแต่พอแคร์ไม่พูดชอนมันก็ตอบว่าเมื่อเช้าเขาดูพยากรณ์อากาศมาอะไรของมันวะพอไม่พูดด้วยมันก็ชอบพูดมาแทรกจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งรถตำรวจไปส่วนทางด้านโรงพยาบาลดร.จาเรตเขาก็ข้องใจกับผลตรวจของแลบค่าที่ออกมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องและถ้าเกิดเป็นแบบนี้คนไข้ของเขาจะไม่ได้รับการผ่าตัดเจ้าหน้าที่ของแลบก็ลองดูผลที่ออกมาเธอบอกว่ามันมีค่าแอลกอฮอล์อยู่ในเลือดของคนไข้ผลตรวจออกมามันไม่โกหกหรอกคนไข้โกหกหรือเปล่าจาเรตก็เลยจะไปคุยกับคนไข้อีกรอบหนึ่งส่วนทางด้านของพวกชอนตอนนี้เวลาของตับก็เหลืออยู่แค่3ชั่วโมงครึ่งชอนเขาก็รู้สึกคาใจกับผลสแกนเขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติแถมตอนนี้เครื่องเก็บความเย็นมันก็ดังเตือนขึ้นมาอีกอุณหภูมิในเครื่องมันสูงขึ้นทั้งสองคนเลยต้องรีบหาร้านน้ำแข็งเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นอวัยวะชิ้นนี้จะใช้ผ่าตัดไม่ได้ทั้งคู่ก็เลยมาแวะที่ร้านมินิมาร์ทแต่ว่าโชคไม่ดีที่ร้านนี้ไม่มีน้ำแข็งแคร์ก็เลยหยิบไอติมมาใส่แทนส่วนชอนก็เอาแต่ยืนดูตู้ Slurpee เขาก็หันไปบอกแคร์ว่ามันไม่ได้ผลหรอกพอลองปิดฝาเครื่องทำความเย็นมันก็ไม่ได้ผลจริงๆพอเธอถามชอนว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ชอนก็ไม่ยอมตอบอีกส่วนทางด้านโรงพยาบาลจาเลตเขาก็มาถามคนไข้ว่านี่ตกลงคุณดื่มเหล้ามาใช่ไหมชักเขาก็เลยบอกความจริงเมื่อประมาณ3วันก่อนลูกสาวของเขาเนี่ยเพิ่งเรียนจบตระกูลของเราไม่เคยมีใครเรียนจบได้สูงเท่าเธอมาก่อนเลยพวกเราก็เลยจัดงานเลี้ยงกันเขาก็เลยคิดว่าวันนั้นแค่วันเดียวเขาอยากจะเป็นคนปกติสักครั้งหนึ่งก็เลยดื่มแชมเปญไปแค่แก้วเดียวจาเลตเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับดร.นิวและเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าคนไข้เขาพูดความจริงหรือเปล่าดร.นิวก็เลยคำนวณขึ้นมาใหม่เพราะว่าชักเขาป่วยเป็นโรคตับแข็งขั้นรุนแรงแล้วการที่จะรักษาอาการนี้ได้ก็มีแค่ต้องเปลี่ยนตับใหม่เท่านั้นแต่ว่าการที่ใครคนหนึ่งจะได้รับอวัยวะใหม่มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะรับได้มันต้องมีคุณสมบัติที่ผ่านซะก่อนกฎอย่างต่ำก็คือเขาต้องห้ามกินของที่มีแอลกอฮอล์อีกพอดร.นิวคำนวณออกมาสรุปว่าชักเขาพูดจริงเขาแค่ดื่มเพื่อฉลองให้ลูกสาวของเขาแค่นั้นพวกเราก็น่าจะเอาเหตุผลนี้ไปคุยกับสมาคมได้เพื่อที่คนไข้ของเราจะได้รับอวัยวะใหม่เพราะว่าคนไข้ของเราก็เลิกเหล้าได้แล้วจริงๆแต่ดื่มครั้งนี้มันดื่มแค่การฉลองเฉยๆมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจาเลตบอกว่าคุณนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยแม่งคำนวณได้ไงวะมาดูทางด้านของชอนกันต่อแคร์ก็ถามชอนว่าไอ้เครื่องนี้มันไม่ยอมเย็นลงเลยแล้วจะให้เธอทำไงชอนก็ยืนนิ่งไม่ยอมตอบแต่พอเธอบ่นว่าทำไมมันไม่ได้ผลเนี่ยเธอไม่เข้าใจเลยชอนก็เลยตอบเขาบอกว่ามันต้องทำให้ตับจมอยู่ใต้น้ำเพื่อที่มันจะเย็นขึ้นแคร์ก็เลยรีบเอา Slurpee มากดใส่ในนี้เธอก็พยายามถามชอนว่าทำไมอยู่ๆถึงมาพูดกับเธอทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอชวนคุยแทบตายแต่ไม่ยอมตอบเธอเลยชอนก็ยืนนิ่งไม่ยอมตอบอีกแต่พอแคร์บ่นขึ้นมาวิธีการนี้มันได้ผลเว้ยชอนมันก็ดันตอบขึ้นมาด้วยมันต้องได้ผลอยู่แล้วไอ้นี่มันยังไงวะทุกครั้งที่ถามไม่เคยตอบแต่พอไม่ถามดันตอบตลอดแคร์ก็เลยนึกขึ้นมาได้หรือว่าชอนไม่ชอบคำถามใช่เขาไม่ชอบทีนี้แคร์ก็รู้แล้วว่าวิธีที่จะคุยกับชอนเธอต้องทำยังไงส่วนทางด้านโรงพยาบาลจาเลตเขาก็มาคุยกับคนไข้เขาบอกว่าเดี๋ยวทางเราจะไปคุยกับทางสมาคมให้เผื่อว่าทางสมาคมจะเข้าใจ แล้วก็ยอมให้พวกเราผ่าตัดให้คุณชักเองเขาก็พอเข้าใจเหตุผลเพราะว่าคนป่วยอย่างเขาเนี่ยมีเยอะแยะแล้วทุกคนก็อยากได้รับโอกาสกันทั้งนั้นแต่ว่าครั้งนี้เขาทำพลาดถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆเขาก็แค่ตายไวขึ้นแค่นั้นเองแต่พอตอนที่กำลังคุยกันอยู่ชักก็มีอาการแย่ลงดร.นิวกับหมอจาเลตทั้งสองคนก็เลยต้องรักษาเบื้องต้นไปก่อนส่วนทางด้านของชอนตอนนี้พวกเขากำลังนั่งรถไปที่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่2 ชั่วโมงครึ่งชอนเขาก็นึกอะไรขึ้นได้บางอย่างเขาก็เลยหยิบถุงตับขึ้นมาดูแคร์ก็พยายามถามว่านี่คุณกำลังมองหาอะไรเนี่ยแต่ก็ลืมไปว่าถ้าถามคำถามชอนจะไม่ยอมตอบเธอก็เลยพูดใหม่ว่าตอนนี้เธอไม่รู้ว่าชอนกำลังมองหาอะไรอยู่ชอนบอกว่าเขารู้สึกได้ว่าตับอันนี้มันแข็งขึ้นเขาคิดว่ามันต้องมีลิ่มเลือดอยู่ในนี้แน่ๆทั้งๆที่ในผลสแกนมันไม่มีแคร์ก็เลยหยิบผลสแกนขึ้นมาดูผลสแกนอันนี้มันเป็นผลสแกนก่อนที่จะนำตับออกมาพวกเขาก็เลยไม่เจอลิ่มเลือดแล้วถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้ตับมันกำลังจะตายเธอก็เลยถามตำรวจว่านี่อีกนานแค่ไหนกว่าจะถึงโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าใช้เวลาประมาณ30 นาทีถ้างั้นไม่ทันแน่นอนเราต้องแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เลยพวกเราต้องรีบล้างลิ่มเลือดออกจากตับไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้อีกแคร์ก็บอกให้ตำรวจจอดรถเดี๋ยวนี้เลยตำรวจก็งงตรงนี้เลยเหรอแล้วเขาก็ตัดสินใจจอดรถชอนก็เลยหยิบตับมาวางเอาไว้จากนั้นก็เริ่มวิเคราะห์ว่าเขาจะผ่าตับจากตรงไหนเพื่อที่จะเอาลิ่มเลือดออกแล้วให้ตับมาเสียหายได้น้อยที่สุดพอวิเคราะห์เสร็จเขาก็เริ่มผ่าแล้วก็ให้แคร์ดึงลิ่มเลือดออกมาจากนั้นเขาก็ใช้หลอดเพื่อขยายหลอดเลือดดำของตับจากนั้นก็ใช้สารละลาย UW เพื่อทำให้ผนังเซลล์เสถียรแล้วก็เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของตับด้วยพอทำทุกอย่างจนเสร็จทั้งคู่ก็รีบไปที่โรงพยาบาลต่อทางด้านโรงพยาบาลตอนนี้ดร.นิวเขาก็บอกอาการของคนไข้ให้ญาติฟังตอนนี้คนไข้มีอาการเลือดออกในเส้นเลือดแถมยังมีอาการเส้นเลือดโป่งพองด้วยเพราะว่าภาวะตับล้มเหลวของคุณรุนแรงขึ้นมากเอาตรงๆเลยก็คือคุณน่าจะมีเวลาแค่ 2-3 เดือนลูกสาวของชักก็งงจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวพ่อของเธอก็ได้รับการผ่าตัดแล้วไม่ใช่เหรออ้าวนี่คุณยังไม่บอกลูกของคุณอีกเหรอดร.นิวก็เลยบอกว่าชักเขาดื่มเหล้าไปแก้วหนึ่งซึ่งมันผิดกฎของสมาคมแต่ว่าอย่าเพิ่งคิดมากเดี๋ยวเขาขอไปประชุมกันก่อนถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงลูกสาวของชักเธอไม่เข้าใจพ่อของเธอดื่มแชมเปญแค่แก้วเดียวเองแล้วอีกแค่กับเรื่องแค่นี้โทษของพ่อเธอถึงกับต้องตายเลยเหรอแล้วแถมเขาก็ไม่ได้อยากดื่มเองด้วยเธอเองแหละที่เป็นคนส่งแก้วแชมเปญให้พ่อเธอดื่มดร.นิวบอกว่าเรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกที่สำคัญตอนนี้ก็คือเขาต้องไปประชุมกับทางโรงพยาบาลก่อนแล้วเราก็มาลุ้นกันว่าผลที่ออกมามันจะเป็นยังไงจากนั้นทางโรงพยาบาลก็เริ่มประชุมดร.นิวก็พยายามพูดเหตุผล108มาอ้างว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคนไข้ของเขายังสมควรได้รับการผ่าตัดอยู่แต่ถึงดร.นิวจะพูดยังไงดร.มาคัสที่เป็นหัวหน้าแผนกเขาก็ไม่ยอมเพราะว่ากฎยังไงก็ต้องเป็นกฎและคนไข้ของคุณก็รู้กฎนั้นดีอีกอย่างถ้าเรายอมแหกกฎมันจะเป็นผลเสียกับทางโรงพยาบาลมากกว่าแล้วถ้าเกิดว่าทางสมาคมรู้เรื่องนี้โรงพยาบาลของเราก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทางสมาคมอีกทีนี้แหละเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วแถมในรัฐนี้ยังมีคนไข้อีก800กว่าคนที่พวกเขาอยากได้ตับชิ้นนี้เพื่อมาต่อชีวิตของพวกเขาแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎด้วยทั้งสองคนก็พยายามเถียงกันไปเถียงกันมา ดร.การ์ดแมนเขาก็เลยเสนอว่าตอนนี้โรงพยาบาลของเรามีคนไข้คนหนึ่งที่ต้องการตับชิ้นนี้มากๆแล้วถ้าไม่มีตับชิ้นนี้เขาจะอยู่ได้อีกแค่3เดือนเราเป็นหมอเราควรจะรักษาคนไข้ก่อนส่วนเรื่องกฎค่อยว่ากันไหมดร.มาคัสคิดว่าแล้วไอ้คนไข้คนเนี้ยมันคุ้มพอที่จะช่วยไหมแล้วมันจะคุ้มพอที่จะเอาโรงพยาบาลของเราไปเสี่ยงด้วยไหมส่วนทางชอนกับแคร์ทั้งสองคนก็เพิ่งมาถึงที่โรงพยาบาลตอนนี้อายุของตับก็เหลือเวลาแค่57นาทีแคร์ก็เลยรีบจะเอาตับขึ้นไปให้เธอก็เลยโทรหาจาเลตถามว่าทุกอย่างพร้อมหรือยังจาเลตเขาก็เลยบอกข้อมูลทุกอย่างตอนนี้เราไม่ต้องผ่าตัดคนไข้ที่มีชื่อว่าชักแล้วเขาถูกสมาคมย้ายชื่อไว้ท้ายรายการเลยแล้วส่วนเรื่องตับโรงพยาบาลอื่นจะรับไปดูแลแทนทั้งสองคนก็เลยนั่งรออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลจากนั้นก็มีทีมของโรงพยาบาลอื่นมารับตับชิ้นนี้ไปรักษาต่อชอนเขาก็บอกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเราสองคนได้ช่วยชีวิตคนเอาไว้แต่แค่ไม่ใช่ชักแค่นั้นเองก็จริงอย่างที่ชอนพูดส่วนครอบครัวของชักพวกเขาก็เตรียมตัวพาชักกลับบ้านแล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ